โมเม
พุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาโพตุงคังคาจะสรัมภชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยพระพลละตนละนิสัยนิไรสายเสนเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจโพธกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขชาชัยชัยวรุณโมคาสาตาชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยคาจังคนนตุรงสุขราโพชงสี
อุปกรณ์ทางการแพทย์ซื้อรถปฐมพยาบาลและขยายห้องในการรับรองพระภิกษุอาพาธณสถานชีวาภิบาลพระภิกษุอาพาธวัดทับคอส่วนพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าจะอุปถากเราพระตถาคตจงอุปถากพระภิกษุไข้เถิดนั้นหมายความว่าการที่ท่านได้ดูแลอุปถากพระภิกษุอาพาธอานิสงส์บุญนั้นเทียบเท่ากับการที่ท่านได้ดูแลพระพุทธเจ้าสามารถร่วมบุญผ่านธนาคารเพื่อขอลดหย่อนภาษีได้โดยการสแกน QR Code หรือโครงการเดินธรรมยาตราเพื่อสถานชีวาภิบาลพระภิกษุอาพาธจากวัดทับคอสวนพระโพธิสัตว์จังหวัดพิจิตรถึงวัดเกตุมดีศรีวรารามจังหวัดสมุทรสาครระยะทาง 598 กิโลเมตรรวม 25 วันขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญร่วมทำบุญเพื่อสนับสนุนปัจจัยในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ซื้อรถปฐมพยาบาลห้องในการรับรองพระภิกษุอาพาธณสถานชีวาภิบาลพระภิกษุอาพาธวัดทับคอสวนพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าจะอุปถากเราพระตถาคตจงอุปถากพระภิกษุไข้เถิดนั้นหมายความว่าการที่ท่านได้ดูแลอุปถากพระภิกษุอาพาธอานิสงส์บุญนั้นเทียบเท่ากับการที่ท่านได้ดูแลพระพุทธเจ้าสามารถร่วมบุญผ่านธนาคารเพื่อขอลดหย่อนภาษีได้โดยการสแกน QR Code หรือร่วมบุญผ่านทางคณะเดินธรรมยาตรา โครงการเดินธรรมยาตรา เพื่อสถานชีวาภิบาลพระภิกษุอาพาธจากวัดทับคล้อสวนพระโพธิสัตว์จังหวัดพิจิตรถึงวัดเกตุมดีศรีวราราม จังหวัดสมุทรสาคร ระยะทาง 598 กิโลเมตร รวม 25 วัน ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญ ร่วมทำบุญเพื่อพระภิกษุอาพาธณสถานชีวาภิบาลพระภิกษุอาพาธวัดทับคล้อสวนพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าจะอุปถากเราพระตถาคตจงอุปถากพระภิกษุให้เถิดนั้นหมายความว่า
สาธุสาธุ
ได้ดูแลอุปถากพระภิกษุอาพาธอานิสงส์บุญนั้นเทียบเท่ากับการที่ท่านได้ดูแลพระพุทธเจ้า สามารถร่วมบุญผ่านธนาคารเพื่อขอลดหย่อนภาษีได้โดยการสแกน QR Code หรือ